อ๋อพี่น้อง
ไข่น้อยก็ยังมีอยู่
ป๊าดเบิ่งพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง โอ้ สะออนเด้
โอ้ ขาเขายาวเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเฮานะคะ ในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ
ครับ
มื้อนี้ก็เฮาป่าคือเก่าค่ะอยู่อำเภอน้ำหนาวค่ะ
ครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์ มาแต่เช้าค่ะมื้อนี้
ครับ มื้อนี้เข้าทางพี้ละ ทางหนองน้ำพี้ละเนาะ
แม่นค่ะ อันนี้คือเฮาตรงข้ามโรงเรียนบ้านซับสว่างนะคะ
ครับ
ตรงนี้จะมีด่านนะคะ
ครับ เมื่อวานนี่ไปทางหลังอำเภอ
หลังอำเภอประมาณ
บ่หมานปานใด
บ่หมานปาน
ผมสิแจ้งกันละมึง
แจ้งละ ตี 5 กว่าละ
แต่มันยังมืดอยู่
ครึ้มฝน
ผมสิแจ้งแต่มืด
เพราะเบิ่งมื้อนี้ละฝนตัวตกห้ามสาวภูไทอยู่
ครับ ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 7 เนาะ
7 กันยายนค่ะ 2566 นะคะพี่น้อง
ครับผม เอาไปลุ้นไปเชียร์นำกันเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้า
ไปครับ เห็ดระโงกพี่น้อง เอามาเข้าป่ามากัน
โอ้ย
พ่อเฮงมาจับหมู่เก่า มันมีอีกสองไข่ มีอีกสอง มีอีกดอกหนึ่ง บ่ได้มามื้อหนึ่งป่านี่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ไปหลังอำเภอ ยังเป็นอยู่
อันนี้ไม่ทันได้ใส่ใบตองเลย ไป
ปาด ปาด พี่ พี่ มีสามแล้ว ไปเบิ่งอยู่พี่ อยู่พี่ ปาด มาเบิ่งอยู่นี่ โอ้ เบิ่ง ปาด พี่น้อง สะออนเด้ เป็นเทื่อแรกเลยเนาะ
แม่น
โอ้ย สียังแหวะลงมาก่อน
ขึ้นฮอดหม่องนี้ก่อน ข้อยก็ขึ้นฮอดขนาด เพราะเมื่อวานนี้นะไม่ได้มา เมื่อนั้นนะบ่าวภูไทได้ค้อนของค้อนหนึ่งบ่
ได้ไข่เอง
ไข่หนึ่ง
ไข่แบบว่าแตกๆขึ้นมาแล้วล่ะ
อือหือ อยู่ส้นตีนเจ้าสอง ปาด สองดอก
อยู่พี่สาม อยู่นี่ก่อน อยู่นี่อีกสาม มีอีกสอง เกือบเหยียบ
ก่อนบ่
โอ้ย มาเด้อคนเอ้ย
เพิ่นยาวๆเนาะ เห็ดระโงกตัวนี้เนาะ โอ้
โอ้ หมานเด้พี่น้องเอ้ย หมานเลยเด้อ เพราะว่าบ่เคยได้ส่ำนี้อีกเทื่อ
โอ้โหนะ อันนี้เลย
หมู่แรกของเฮา
รถก็กำลังเข้ามาซื่อ
มื้อนี้มาแต่เช้าประมาณตี 5พี่น้อง หมานอยู่หมานอยู่ เอาย่างต่อเนาะ อยู่นี่อีกสามไข่
ส่องมาเห็นแต่ขาว
โอ้ ขาวพี่น้องเอ้ย
หมู่เดียวกันเลยได้ในที่เฮาได้เนี่ยเนาะ
แม่น
แต่มันใหญ่
บริเวณใกล้ๆกันนี่นะ หมานเห็ดระโงกมื้อนี้เด้อ
ดีที่มาแต่เช้า
แม่น ระโงกแดงบ่เป็นบ่เนาะ มีอีกสามไข่
เป็นหม่องแรกที่ฮู้จักก็เป็นเห็ดระโงก สามนะคะอยู่นี่ จนหัวแตก
สวยมากนี่พ่นเลยนี่
พ่นไวคือเหินเนาะ
แม่น เห็ดระโงกพ่นไวครับ โอ้ แต่ดีแล้วเฮามาวานนี่
มันสิได้แต่ไข่มันบ่
แม่น
มื้อนี้ก็ได้ซุ่มที่เป็นไข่อยู่นี่ล่ะ โอ้ย นี่หมู่แรกพี่น้องเอ้ย
หมู่แรกเฮาป๊าดงามแท้พี่น้อง
หมู่นี้ล่ะ
เห็นงามงาม
เฮ้ย
อยู่นี่
นี่ เดี๋ยวๆ เขาคือเห็นหลายดอกค่ะ
หลายแล้ววะ ที่แน่ๆ สี
สีนั่นล่ะเนาะ โอ้ย
ป๊าดพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้นเด้
ตื่นเต้น สมกับว่าขึ้นฮอดเนาะ
โอ้ บ่คือว่าสิได้หลายเท่านี้
ขึ้นฮอดอยู่ แต่มีขึ้นว่าจะได้หลายขนาดนี้
แม่น ป๊าด แม่นเห็ดระโงกอยู่บ่ล่ะ
เจ้าคือเว้าจังซี่
โอ้ เนาะ บ่เคยได้เนาะ
โอ้ เดี๋ยวปาดใหม่ก่อน มันขี้ร้าย เก็บขี้ดินเอาพร้อม โอ้ย งามเด้อพี่น้อง
โอ้ สวยกระดอก ระโงกครับดอกนี้ อีกดอกนี้มันมีแนวกินละ ดอกนี้ป๊าด ใหญ่แท้ โอ้ย อีกแล้ว นี่เป็นแค่โงกแดงมานี่
มันเป็นแนวใดบางอย่าง
ป๊าด นี่พี่น้อง ป๊าด
สาวผู้ไทยเกือบเหยียบบางอย่าง
เกือบเหยียบ สาวผู้ไทยเบิ่งแต่ทางไกล
ไม่เห็น เหลียวเบิ่งแต่ส่องเบิ่งแต่ทางไกลเด้ ทางใกล้ตีนมีเบิ่งเด้ มันสิได้เหยียบ
เป็นเห็ดระโงกหลายแท้รอบนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย คือว่าสะออนแท้ นี่มีหยังให้สะออนหลายๆ อยู่นี่
แม่น
อันนี้อยู่ริมทางนี่พี่น้องเอ้ย บ่แม่นอยู่ในนี่เด้
เป็นเทื่อแรกที่ได้เห็ดระโงกอยู่น้ำหนาวหลายขนาดนี้เนาะ
ยังสิไปอีกอยู่ นี่ค่ะ คือทางเขา
ทางเขา
เริ่มต้น เริ่มต้น อ๋อ แดงเลยพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย เบิ่ง โอ้ ไปพู้น หลายดอกอยู่ไหน
โอ้ย ก็มี
เบิ่ง โอ้ย
ปุ่มอยู่ โอ้ ขาขยาวเถอะเฮ้ย
จัก โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น บ่เคยได้ส่ำนี้เทื่อพี่น้องเอ้ย
สาวผู้ไทยก็ฟ้าวไว้เด้อพี่น้อง แต่มันบายแห้งไม่ได้ค่ะ
มันสิหัก
ข้ออันย่านแม่นขาเพิ่นหัก ขาเพิ่น
ขาหักไวจะได้
เพิ่นอันฮ้องว่าซะเลยว่าขาเพิ่นยาว เพิ่นสูง โอ้ย อย่าบายนำ <laughs> ความอย่าบาย
พี่ ยังมีพี่ เห็นแต่หัวนี่พี่น้อง
เดี๋ยวเด้อ ใส่กระต่ายก่อนเด้อ
ฮาด
อันนี้
ล่มก็มีบ่
เพิ่นเคล้ม วันนี้บอบบางเฮาเลยนี่
ตอนแรกเห็นอันนั้นได้ก่อน พูนได้ก่อน
พูนส่องมาแต่ไกลเลย
แม่น
เป็นห้องก็จะออกก่อนแล้วนะคะนี่
นี่ มันมีอีกสองดอก เห็นสองดอกนี่แหละก่อน เดี๋ยวมาเบิ่งทางซ้าย โอ้ พี่น้องเป็นปุ่มอยู่
ตกใจหมดแล่นมาสั่นบางอย่างนี่ โอ้ย
เอิ้นสาวผู้ไทยมา สวยๆ ไปไปไป ย่างต่อ กำลังแจ้ง นี่ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว ดอกตูมก้อนกองนะได้หา นี่บานกบโลมีสอง
อีกแล้ว
<laughs> ฝนก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
เลี้ยวเข้าไปข้างบนนะเฮ้ย โอ้
เบิ่ง สวยไปแล้ว สีมันสวยพี่น้องเอ้ย เห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งปะเนาะ
เห็ดระโงกแดง
เห็ดระโงกแดง
อ่ะ ฝันถุง
เอาดอกบานมาใส่ของเขาก็ได้ อ่ะ เข้าไปใกล้
สาวผู้ไทยมีค่อยเห็นเห็ดเลยมื้อนี้ บ่าวผู้ไทยเห็นดีดี ส่วนมากจะเป็นบ่าวผู้ไทยเห็นมื้อนี้นะ เพิ่นตาดี
ต้องไฟมั้ง
เฮ้ย ข้อยยังมีถือป่อง
ยังบ่ถึงป่อง
เขาก็ว่าเป็นไปม่องที่เป็นตะเป็นอยู่ได้ แต่ว่าไม่เห็นนะ จักดอกเป็น
สองดอก
สองเนาะ
ได้มาดอกหนึ่งสองดอกนี่นะ
ก็ได้มาอยู่แต่มันเป็นเฮ็ดแล้วไง รุดแหละเห็นบ่ ดังนี่อย่างนี้
ยังสอนมาเช้าอยู่
นี่ได้เห็ดเพิ่งมาพร้อมนี่ดอกหนึ่ง
โอ้ มาสองตาคือเก่าครับพี่น้อง
เห็ดนาแลก็กำลัง
นี่ตาหนึ่ง นี่ตาหนึ่ง
เบิ่งเห็ดนาแล
โอ้ โอ้อีกแล้ว พออีกแล้ว นี่เป็นระโงกขาว
นี่ บ่าวผู้ไทยนี่ ของผู้ไทยย่างความโหด มาก่อนตลอด
ทำอะไรเห็นติ พาดอยู่นี่พี่น้อง หลายดอก
ดูดิ
ตอนนี้หกเจ็ดดอก อยู่ข้างหลังก็มีอีกสองบ่ สาม อยู่พุ้น คุมโดมอยู่พุ้น เดี๋ยวว่าผู้ได้ไปเอาน้ำกันดอกดิ
อยากบายน้ำ
เออ อยากบายน้ำ
มันเห็นดิ <laughs> สาวผู้ไทยวะ เป็นตะเป็นแต่แถวนี้ จอดเอาเบอร์ตองหน่อยนึง มันเห็นก่อนเลย
<laughs> โอ้โห โดมเลย ใช่ที่
โอ้ย ตั้งแต่มาน้ำหนาวก็มีรอบนี้ละค่ะ สาวผู้ไทยก็ได้
ฝนนี่ก็ตกคู่มื้อพี่น้องเอ้ย
เสื้อผ้าน่ะจนหมดนุ้งเหรอวะ <laughs> เปียกคักเปียกแหน่เนาะ
ปาด อยู่ตรงพี่อีกบ่ นั่นดอกหนึ่ง อยู่พี่อีกสอง
งามเด้
งามเหรอวะ ซ้ำนี่กำลังพอดี
อันเฮาออกอยู่บ่เนาะ
มันห้ามบ่ออก
ไม่ออกแม่นบ่
<laughs> มันเอาฝนตกน้ำแกงออกแล้วพี่น้อง ทั้งบ้านสาวผู้ไทยนะ
น้ำท่วม
น้ำท่วมพี่น้อง น้ำแกงออก น้ำท่วมไฮ่ท่วมนาแล้ว ไปพุ้นนะ แต่อยู่พี้ก็ตกคือกัน แต่อยู่พุ้นตกแฮง
ป่าหน่อไม้สาวผู้ไทยกะเฮาไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำท่วมสะพาน
ป่าหน่อไม้ตอนนี้นะน้ำท่วมเรียบร้อยแล้ว ห้ามน้ำไม่ได้
งามด้วยวางสิเด้อเด้
ไป ไป ย่างต่อ ย่างต่อ เพื่อเห็นอีก
ไป
นี่ครับ โอ้ ลูกขาวด้วยนี่ โอ้ แม่นแท้พี่น้องนี่ ลูกขาวใหญ่ โอ้อีกแล้วพี่น้อง ตรงนี้นะ ป๊าด ยังพ้อเรื่อยๆ อยู่
ไก่สองดอก
ป๊าด ที่ผมขาลายใหญ่ใหญ่พี่น้อง
โอ้ ขาหักไหม
อื้อหือ อลังการงานสร้างเขาดอกมัน
ดอกใหญ่แฮง
มาเบิ่งหมู่นี่พี่น้อง บานไปแล้ว
ได้ทุกอาการ
ป่านั่น เออ โอ้โห ดอกบานมาพี่ ใส่ตาบ่าวผู้ไทย
เกือบไม่ได้เนาะ
เว้นมื้อนึงมาป่านี่พี่น้อง จะมาบานหมดครับ ไข่ยังมีตุ่มมาอยู่เนาะ
เสาก็บานก็ไข่แน่อยู่ได้ นี่ก็ว่าบาน
ฝนตกเด้มันละบาน
บานไวเนาะ
บาน บาน นั่นตุ่มพี่น้อง เหลืองอีกผู้จึงใหญ่กระโดกกระเดี่ยแท้นี่
ใส่แน่ เห็นเห็นเลย
นี่ดิ
โอ้
ใหญ่คัก ใหญ่แน่
มันลงเทิมเลยบุญนะ
โอ้ย ผู้จึงใหญ่กระโดด อู้ ใหญ่อีหลีตั้งแต่เกิดมานี่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ปั้น เบิ่ง สะ
โอ้โห เมื่อนี้เราไปสั่งเบิ่งละเนาะ อื้อหือ ใหญ่อีหลีเด้ แต่ว่ายังซ้ำเห็นสาวผู้ไทยพุ่นนะ
<laughs> ศีรษะพี่น้อง โอ้ย มันหมาน มันหมาน เบิ่งตาอีกละ นี่ นี่ มันใหญ่
แดงขึ้นมาอีกแล้ว
เออ เบิ่งตาใหญ่อยู่เด้
ตาใหญ่เลย
นี่ เอาได้ ดอกบานทั้งหมด นี่ โอ้โห พี่น้องเบิ่ง เบิ่ง โอ้ย
แต่พูดว่าเป็นเห็ดระโงกอัน สีออกอันดำๆนะแม่
บ่ ปาดเบิ่งพี่น้อง โอ้ย เห็นแต่ดอกเฒ่านึกว่าสิบานเบิดแล้วป่านนี้นะ อันนี้ฮอดสาวผู้ไทยอันเห็นไว้อยู่
เป็นเห็ดอันเห็ดระโงกเดียว แต่ว่าเป็นรุ่นอันระโงกดงนะคะ
ดอกดำนั่นบ่
แม่นดอกดำ
ฝนก็บ่แผ่วเด้พี่น้อง
สามมื้อติดแล้วค่ะ สาวภูไทตากฝนอยู่นี่
นี่ โอ้ สวยจ้ะ โอ้ นี่ ดอกน้อยแท้ น้อยแน่นแขนในแท้เนาะ
นี่ น้อยแต่หลายดอกนะคะ
เมื่อวานนี่แหละเนาะ ไปลองเบิ่งหลังอำเภอ เอาไปเบิ่งหม่องนั้นหม่องหมู่สาวบ่ได้เห็นไว้
มีหลายดอกเนาะ
โอ้ สามดอกแต่หักห่างกัน ห่างกันดอกละวา
ดอกละวา
แต่สีมันพี่น้องคักๆ ได้ทุกสีเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น ที่ผม
บานก็หลายอยู่ โอ้ ตายนี่นะ ใครยังมีค้อนกองอยู่เนาะ
ค้อนกองก็หลายอยู่
นี่เนาะ อันนี้อีกสอง ออกบานบ่ได้เอาเลยเด้อพี่น้อง บานหลายๆ นะ เอาให้มันเป็นเชื้อเลย
แม่นๆ
จั่งออกหลาย
ปีหน้าก็สิออกหลายๆ ไม่ซั่นก็รอบหน้าต่อไปนี่ล่ะ
รอบหน้าเป็นตาออกหลายอยู่ดอก
ตั้งแต่เก็บเห็ดมาก็มีว่ารอบนี้ได้ที่สาวภูไทได้เห็ดระโงก
ระโงกล้วนๆ พี่น้อง
เห็ดระโงก
เพิ่งตา เห็ดเผิ้งอยู่พี้ซั่นมา อันนี้ดอก
ดอกบานก็เก็บอยู่
เก็บอยู่ พอได้พอดีนะ อันนี้ดอกหนึ่ง
ดอกเดียวนะคะ แต่ว่าใหญ่เนาะ
แต่ว่าสวย พี่น้อง อยู่ข้างโพนเลย
ดินเหนียวซะนะ
เห็นเห็ดระโงกขาวว่าท่านได้เอาอยู่
เอาบ่
เออ
สักดอก
ดอกนึง
ไกลอยู่บ่
ไกลคุณ
ที่แม่น
แล่นขึ้นมา โอ้ ป่านี้เสียดายขนาดพี่น้องเอ้ย บาน บานหมดเลย
ของว่าเสนอมันไกลเนาะ
บานเป็นร้อยดอก แต่เฮาก็บ่เอาดอก
ให้มันเป็นเสื้อ ตัดใจไม่เอา ไว้เป็นซื้อ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอาแต่กันนี้ละ
สวย
ฮะ สาวผู้ได้เห็นแล้ว เอาอันนี้ก็สองดอก งามก็ดอก นี่ อยู่นี่งามอยู่หกดอก งามงาม มันสิบ่พอแล้วแถวนี้ ย่างมาเห็นแต่ดอกบานแถวนี้พี่น้อง
ก็ยังโชคดีอยู่เนาะ เดี๋ยวว่า เฮาก็ยังได้อยู่ไหม โอ้ย ตัวนี้มันมีได้เฮ้ย ลุ้นคอหักลงเลย
มีแนวกัดหวาเนาะ กำลังเอาสองดอก <laughs> เราได้เห็นก่อน
ย่างเลาะมา เห็นดอกบานนะ คิดในใจต้องมีว่า ดอกตูมยัง
อันนี้ไปเอาอีกให้พวกเห็ดเพิ่ง เห็ดระโงกขาวก็ได้
เอาบ่
เออ ที่หันแล้ว นี่พี่น้อง โอ้ ขอนๆ ขึ้นมาอีกแล้ว เอา ยังย่างต่ออยู่
ไป
ป่าเขาอีกยังกว้าง บ่แม่นดอกเดียว อันเห็นไว้นะ เห็นแตะไกล โอ้ย หาเปิดเนาะ สองดอกอยู่ ป๊าดพี่น้อง
นึกว่าเห็ดระโงก
ป๊าด ป๊าด ป๊าด
นึกว่าเห็ดระโงกบานเหมือนกัน
ป๊าด เบิ่งมุม โอ้ เดี๋ยวเปิดก่อน
ขออนุญาตเปิดแต่ข่าว
อ๋อ พี่น้อง เปิดออกได้
นึกว่าเห็ดระโงก
จักดอกบุญ เกือบ 20 ดอก
เกือบ 20 ดอก ไปแล้วสามบางอย่างนี่ โอ้ย เหมือนขนาดเลย
17 ดอก
สาวผู้ไทยก็ฟ้าวอยู่เด้อค่ะ แต่ว่าต้องได้บายค่อยๆ เพราะว่าเพิ่นบอบบางแฮงเนาะ
คล้ายๆ เพิ่นป่านี่เพิ่นคนบ่หลายพี่น้อง ป่าเลิก เข้ามาเลิก โอ้ เพิ่งเคยได้เก็บหลายเท่านี้เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
เลิกขนาดนี้ดอกนี่ อื้อหือ ขี้ตมทางหกบาท
เดี๋ยวเขายังไปปอกเอาตอนนั้นก็ได้ ตอนล้างนะ
ตอนล้างนะเนาะ
มันจะได้ดึงออกเบิดนั่นแหละ คือว่าน่ะ
เพราะว่าถุงเท้าเพิ่นบอบบางนะคะ ทางนี้เนาะ
ถุงเท้าบาง ฝนก็ตลอด แต่เช้าๆ ฝนบ่ตกเด้ ไคอยู่
เนาะ ตอนเช้าว่าตอนได้เห็ดระโงกขาวยังว่ายังแผ่วๆ ของเฮาอยู่เนาะ
เริ่มตกมา เริ่มแจ้งมานี่ละ โอ้
เป็นเทื่อแรก <laughs> อยู่บ้านสาวภูไทก็ไม่เคยได้หลายขนาดนี้เนาะ แต่ว่าเห็ดระโงกแดงก็อยู่บ้านสาวภูไทมันไม่ได้นะคะ
โอ้ มีแต่ระโงกเหลือง ระโงกเหลืองก็บ่ได้หลายเท่านี้
แม่นค่ะ นี่เลย
แต่มัน โอ้ นี่ทั้งดอกใหญ่ทั้งดอกยาวก็มี ในสวน อ๋อ ย่างต่อ ย่างต่อ เห็นอยู่
ไป
อีกดอกนี่ ใหญ่แท้ ดอกน้อยก็มี มึง ขี้ตุ่มแล้ว สามดอกงามงาม
พอดีขนาดเลย
สีมันงามงามพี่น้องเอ้ย
สีเดียวโลนๆ เนาะ ไม่ได้สีส้มสีเหลืองเลยเนาะ
แม่น สีส้มกับมันเห็ดระโงกขาวนี่ก็โตคักเนาะนี่นะ พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย บ่แม่นน้อยตัวนี้
โอ้ย อลังการอีกแล้วค่ะมื้อนี้
ป๊าด เบิ่งพี่น้อง
สีไข่เพิ่นเฮ้ย
บ่
ไข่น้อยก็ยังมีอยู่
11 ดอกเลย
11 ดอก
แม่น
หนึ่งๆ ต้องมาแล้วหมดนี่
<laughs> โอ้ย บ่ปานนั้น ใครอยู่ ตอนแรกว่าสิเมือเด้อพี่น้องเอ้ย แต่หาก โอ๊ย ฝนตกว่ะ
ปกตินี่มื้อนี้เนี่ยสาวผู้ไทยจะได้ขายของตลาดนัดนะคะ
แม่น เมือขายของ แต่หากฝนตกแฮง น้ำท่วมอยู่บ้านนะ
น้ำท่วมบ้าน
<laughs> น้ำท่วมทุ่งนา
น้ำท่วมทุ่งนา แบบว่าเป็นน้ำแกงเนาะ
ครับ
จักหน่อยก็สิเป็นอันเห็ดปวก
น้ำแกงวะเนาะ
แม่น
เอา ค่อนๆ ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย กายครึ่งเลยได้
ค่อนตานี่
เออ เอาไปลุ้นนำกันมื้อนี้ว่าสิเต็มตาบ่
เนาะ
นั่นของสาวผู้ไทย นี่ของสาวผู้ไทยนี่ <laughs> ยังซ้ำเก่าอยู่
ยังซ้ำเก่าอยู่ เก็บเพื่อแต่สาวผู้ไทยบ่
เออ อีกสามดอก โอ้
มาฮอดห้องแล้วค่ะ เป๊ะ <laughs> เป๊ะเบิด
เป๊ะมันยอดพี่น้องมื้อนี้นะ โอ้ แต่ผลงานเฮานี่อลังการคัก
เกินคาดอีกแล้วมื้อนี้นะ สาวผู้ไทยนะ จริงๆ สาวผู้ไทยว่าจะไปเลาะเล็มเบิ่งเห็ดเผิ้งเนาะ เห็ดเผิ้ง เห็ดระโงกจักหน่อยว่าซั่น ว่ามิคิดว่าจะได้หลายขนาดนี้นะคะ
แม่น
เป็นเทื่อแรกที่สาวผู้ไทยได้หลาย สำหรับป่าอำเภอน้ำหนาวเนาะ
ครับ
ถือว่าหมานเติบ จักฟลุกจักจังใด
อันนี้จะเป็นเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง เห็ดระโงกปนกัน
เห็ดระโงกบาน
กับเห็ดนมกวาง
เห็ดนมกวางกับบ่าวผู้ไทยเพิ่นมักขนาดแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นแซ่บเพิ่นว่า สาวผู้ไทยก็เก็บมาเฮือหลายอยู่
แต่หากสิเลือกเอาแต่ดอกตูมๆ เด้
ดอกบานจะไม่ได้เอาค่ะ
แม่น เห็ดระโงกกับดอกบานก็หลายมื้อนี้นะ
แม่น
แต่หากบ่ได้เอาเพราะว่า
เหลือไว้ให้เพิ่นเป็นเสือ
แม่น แต่หมู่ใดที่แบบว่ามันอยู่ใกล้ๆ ที่ตูมๆ เฮาก็เก็บมาอยู่
เก็บมาอยู่ค่ะ
แต่บ่ได้เก็บหลาย สองสามดอกน้องเอ้ย
ผู้ที่เฮาไปทีหลังก็สิได้เก็บนำอยู่หั่นล่ะ
นั่นล่ะ บ่ได้เอา
อันโน่นที่สาวผู้ไทยไปนี่ก็จะเป็นโน่นหนองน้ำนะคะ
ครับ
เฮาทางคอกควายเนาะ ทางคอกควายไปทางหนองน้ำ แล้วแต่ละเฮาละย่างถือป่อง
แม่น
สาวผู้ไทย
เป็นอยู่ข้างเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น เป็น
มันบ่ได้เป็นอยู่ข้างกลาง หรือว่าบ่ได้เป็นเบิดโนนเด้
ค่ะ
เป็นข้างเดียว
บางคนก็ว่าอันเฮาไปผัดสาวผู้ไทยเพิ่นคือได้เอาคลิปเก่ามาลงหรือเปล่า อันนี้คือมีแม่นคลิปเก่านะคะ สาวผู้ไทยลงวันต่อวันเลยค่ะถ่ายมื้อนี้ก็ลงมื้อนี้
ครับ ครับ
ตัดต่อทันสาวผู้ไทยก็ลงเลย
ครับ เนาะ เอา มื้อนี้ขออนุญาตปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ
ไปรอลุ้นมื้ออื่นนำสาวผู้ไทยว่าจะย่างได้หลายอยู่บ่เนาะ
สิอยู่อีกมื้ออื่นก่อน
จ้า
ครับ มื้อนี้ไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ